สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกห้าวันพุธเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้าแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางของแอดจอยได้หลุดไปเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าโอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกจุกอยู่ข้างใน ก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสามก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอดจอยก็ต้อง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี ก็ถือว่า น่ารักกับแอดจอยมาตลอดเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางมาตลอดเนาะจ้าก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะจ้าผิดพลาดหมอใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ถือว่าแอดจอยได้คำนวณเลขเด่นเลขรูดขึ้นมาใหม่ก็อาจสิได้เลขเด่นเลขรูดอยู่สองตัวอ่าสำหรับสูตรนี้ปังกันไปแบบยาวๆกันเลยทีเดียวเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเนาะจ้าก็ต้อง ก็บ่อยากให้ พี พี เอฟ ซี บ่ต้องเชื่อแอดจอยไปทุกอย่างก็ได้เนาะจ้าแต่ก็อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเป็นแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า พี พี เอฟ ซี ก็ถือว่าน่ารักกับแอดจอยมาตลอดเนาะจ้าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้แอดจอยได้เด่นอยู่ที่สี่ เจ็ด รูดจ้า สี่เจ็ดรูด เด่นสี่รูดสี่มี สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สามงวดก่อนออกไปแล้วเนาะจ้าสำหรับงวดเมื่องวดนี้กลางครั้งนี้ก็ยังคำนวณได้เลขเด่นเลขรูด ตัวเก่าเนาะจ้าสี่ สี่กับเจ็ดสำหรับเด่นเจ็ดรูดเจ็ดมี เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สูตรใหม่เนาะจ้ะแอดจอยคำนวณได้เลขเด่นเลขรูดอยู่สองตัวเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับตัวเจาะแอดจอยสิเจาะให้เด่นละหาคู่เนาะจ้ะ หาหาก็เป็นสิบเนาะจ้ะก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ะเจ็ดสอง อ่ะดูไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอบคุณที่ พี่น้อง เอฟ ซี อยู่เคียงข้างกับแอดจอยมาโดยตลอดเนาะจ้ะสำหรับสูตรสามตัวจ้าสามตัวแอดจอยจะให้อยู่ที่สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดหก อ่า สี่เจ็ดหกเนาะจ้ะสี่เจ็ดหก สี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่ง อ้าวเจ็ดสี่หนึ่งเนาะจ้ะ เจ็ดสี่หนึ่ง อันนี้คือเจ็ด สี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งเนาะจ้ะ เจ็ดสี่ห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับสุดสามตัวจะเจ็ดสี่หก สี่เจ็ดหกเนาะจ้ะโอ้โหแอดจอยกะไปแล้วเจ็ดสี่ห้าสำหรับสุดสองตัวจะเจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดหก สี่สามนี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะสี่เก้า สี่ห้า สี่หนึ่ง อันนี้คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสามกับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแม่จอยทำแนวทางมาโดยตลอดเนาะจ้าก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า เพื่ออ่า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าผิดพลาดหมอใดแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า